ข่าวด่วนพื้นที่สีแดงเจ็ดจังหวัดพายุสองลูก ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ร่องมรสุมพาดฝนตกหนักมาก สี่สิบสี่ จังหวัดรับมือวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายนซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่สีแดงรวมถึงการติดตามเส้นทางของพายุรวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงเน้นบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาฬและนครพนม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีระนองชุมพร ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีชลบุรีระยองปราจีนบุรี นครนายกลพบุรีสระบุรีเพชรบุรีตากพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์น่านแพร่ลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน หนองบัวลำพูขอนแก่นสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ส่วนการประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ สิบเจ็ด แจ้งเตือนคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากมีผลกระทบจนถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้และอ่าวตังเกียในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมชายฝั่งประเทศเมียนมาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักบางพื้นที่และฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกากรมอุตุออกประกาศฉบับต่อไป แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่ประเทศไทยในขณะนี้ ยังไม่มีด้านของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับส่วนในด้านของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะครับทำให้มีร่องมรสุมพาดหรือร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนที่พาดเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนดังนั้นจึงทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกอยู่บริเวณด้านตะวันตกของเมียนมาและบริเวณพื้นที่ด้านบนของเกาะไหหลำนะครับบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียนะครับ ส่วนในด้านของพายุในขณะนี้มีด้วยกันสองลูกนะครับซึ่งอยู่ห่างจากประเทศไทยมากลูกแรกคือพายุโซนร้อนกูโซนกูโซนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นในวันนี้และในด้านของพายุบีปอจอย บีปอจอยบริเวณทะเลอาหรับ มหาสมุทรอินเดียกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือพายุสองลูกไม่กระทบกับประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านบริเวณพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เกิดน้ำท่วมขังซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณโสโจ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ฝนตกหนักต่อเนื่องปริมาณฝนสะสมทำให้เกิดตลิ่งทรุดตลิ่งพังบริเวณพื้นที่เส้นประมงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ส่วนในช่วงนี้นะครับนอกจากที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และสร้างความเสียหายแล้วนะครับในด้านของพื้นที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อากาศก็ยังปิดนะครับทำให้เกิดเมฆหมอกอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากลุงหนวดดอยอินทนนท์ส่วนในด้านของการคาดการณ์ในด้านของฝนในช่วงนี้นะครับ แปดถึงสิบ มิถุนายนประเทศไทยทางตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังตั้งแต่ปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงนะครับส่วนร่องก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนกระจายในหลายพื้นที่นะครับส่วนภาคตะวันออกบริเวณระยองจันทบุรีตราดและภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้านรับลมมรสุมบริเวณระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังก็จะมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักบางแห่งช่วงนี้คลื่นลมจะแรงหน่อยนะครับชาวเรือชาวประมงก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้และอ่าวตังเกียในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมชายฝั่งเมียนมาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวขอให้เดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ